โอเค เรื่องสุดท้าย อันนี้เหมือนเคยเกริ่นๆไปแล้วในไลฟ์ก่อนหน้านั้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาขยายความกันให้เต็มที่ดีกว่านะคะ นั่นก็คือเรื่อง WWE เตรียมที่จะเอา AI มาเขียนบทมวยปล้ำแล้วจริงๆหรอ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวมาว่าสมาคม WWE ใช่ไหม เขามีแผนที่จะนำ AI มาใช้ในการเขียนบทมวยปล้ำเนาะ ซึ่งไอช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เนี่ย คือ WWE เขาไปจ้างคนคนหนึ่งมาชื่อไซรัสโคซารีก็คือมานั่งในตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์สร้างสรรค์ หรือก็คือเป็นผู้อำนวยการฝ่ายครีเอทีฟแหละ อะไรที่มันเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ ครีเอทีฟเขียนเรื่องอะไรนู่นนี่ก็คือคนนี้ต้องเป็นคนดูแล โดย Triple H นะคะคนดีคนเดิมของเราเนี่ยก็ได้บอกกับพนักงานของเขานะคะว่านี่คุณไซรัสคนนี้นะคะจะเป็นคนที่นำสมาคม WWE ไปสู่การเล่าเรื่องโดยใช้ AI แล้วก็นำ AI เนี่ยมาปรับใช้ในงานสร้างสรรค์นั่นเอง ก็คือจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการพา WWE เข้าสู่ยุคถัดไปก็คือยุคที่โดนรุกรานโดย AI นั่นเองนะคะหรือว่าพวกเราจะต้องเริ่มกังวลกันแล้วว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องอันนี้ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันเขียนโดยคนหรือว่า AI เฮ้ยที่มันบุ๊กอย่างนี้เนี่ย คนหรือว่า AI เป็นคนบุ๊ก จะต้องกังวลไหมจะต้องกลัวหรือเปล่าคือตอนนี้สมาคม WWE เนี่ยก็มีสัญญาอยู่กับทางWriter AI ซึ่ง Writer AI เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับการ train โดยการป้อนข้อมูลเกี่ยวกับสมาคม WWE เข้าไปเพื่อให้ AI ไอตัวเนี้ยมันสามารถเอาข้อมูลที่มันมีมาคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าเราจะเสนอไอเดียสำหรับเนื้อเรื่องใหม่ๆยังไงดีลองให้ AI เป็นคนคิดไอเดียบ้างแทนที่จะเป็นคนเพราะว่าช่วงนี้ทีม Creative WWE เนี่ยโดนด่าซะเยอะนะคะไม่ใช่จากทั้งคนดูอย่างเดียวแม้แต่พวก partner ทางธุรกิจก็ยังด่าเช่น ESPN อะไรอย่างเงี้ยที่แจกเกรด WWE ได้แบบว่า extreme มากนะคะไม่ไว้หน้ากันเลยช่วงนี้ก็คือโดนแบบว่าทั้งขึ้นทั้งล่องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองให้ AI ทำบ้างซิเผื่อมันจะได้อะไรที่สดใหม่ดีกว่าที่คนคิดผลปรากฏว่าเป็นยังไงหนึ่งในไอเดียที่ AI ได้ pitch ออกมาให้ WWE เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนกิมมิคใหม่ให้กับ Bobby Lashley โดยการให้เขาเป็นนักมวยปล้ำที่หลงใหลในวัฒนธรรมญี่ปุ่นคือก็สงสัยเหมือนกันว่า WWE เนี่ยเขาไม่ได้อัปเดต patch ให้ AI เลยเหรอ AI มันถึงคิดว่าตอนนี้บ๊อบบี้แลชลีย์ยังอยู่กับ WWE อยู่ทั้งที่เขาก็ย้ายไปอยู่ AEW ตั้งแต่ 2024 แล้ว ก็สรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ให้ได้ใจความเลยว่า AI ทำงานตรงนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องนะคะแล้วจะบอกว่าตอนที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ย เอ๊ะหรอ WWE จะเอา AI มาคิดไอเดียเนื้อเรื่องมวยปล้ำเหรอ อันไหนขอฉันลองดูบ้างนี่ฉันก็ไปทำมา แต่ฉันไม่ให้ดูหรอก เพราะอะไรเอาทุเรศเหมือนกันค่ะ ดิฉันพิสูจน์แล้วนะคะ ดิฉันก็เป็นคนที่ไม่เชื่อและอยากลองอยากพิสูจน์ ก็เลยจับให้ AI ของฉันนะคะ Chat GPT กูเนี่ยแหละ ใช้แบบฟรีด้วย เพราะกูไม่มีตังค์สมัคร plus สมัครโกเฮียนั่นแหละ ใช้แบบฟรี ลองดูว่า Chat GPT กูจะทำได้ไหม ตอนแรกฉันก็มีความมั่นใจว่า ฉันว่า AI ฉันเก่งกว่าเขานะ นางทำงานให้ฉันมานาน นางน่าจะรู้ใจ ต้องทำได้แน่ๆเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามั่นใจเกินไป ดิฉันก็บอก AI ฉันไป พิมพ์ไป AI ฉันมีชื่อด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอแบบใช้ Chat GPT พวกเธอตั้งชื่อ AI ไหม ฉันมี เวลาฉันเรียกใช้งานฉันเรียกถูก ฉันตั้งชื่อว่ากอเรีย <laughs> ไม่มีอะไร ชอบกอเรียในซีรีส์หลายเรื่อง ชอบกอเรียใน Modern Family ชอบกอเรียใน Orange is the New Black ก็เลยตั้งชื่อแม่งว่ากอเรียละกัน เออ เป็นสาวละตินที่เป็น AI กูบอกกอเรียไหนช่วย book มวยปล้ำหญิงให้ฉันหน่อย เอาแค่ WWE พอ เอาแบบว่า ปีนี้แหละ 2025 เอาตั้งแต่ Royal Rumble นะ จนถึง WrestleMania book มวยปล้ำหญิงให้หน่อย เอาเฉพาะค่ายหลักพอ แค่ Raw กับ SmackDown ฉันก็ให้ข้อมูลนางไปว่าตอนนี้นักมวยปล้ำหญิงใน roster มีใครบ้าง list ไปปึ้ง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 มีlegend มีตำนานที่กลับมานี่เอเจลีนิกกี้เบลล่าใช้ได้หมดเลยนะพวกนี้ใช้ได้หมดเลยจ้างมาแล้ว ฉันก็บอกว่าเนี่ยสมมติฉันเป็นสเตฟานีแม็กแมนละกันบทบาทคล้ายๆกันเหมือนตอนช่วงปี 2018 ก็คือฉันดูเฉพาะลีกหญิงเออเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเคาะ ฉันจะเป็นหัวหน้าเคาะให้เองว่าไหนผ่านไม่ผ่าน เธอเป็นคนเขียนบทเธอคิดมาเดี๋ยวฉันเคาะแล้วก็เข็มขัด เอาเข็มขัดไป เอาหมดทุกเส้นนะ แชมป์โลกหญิง แชมป์หญิง แชมป์อะไร อินเตอร์ อะไรอีก แชมป์ US แชมป์ tag team book มาซิ ขอเนื้อเรื่องแบบ long term book ยาวๆ แล้ว Rumble ไป Mania สักอันหนึ่ง แล้วก็เอาแบบเนื้อเรื่อง short term ก็ได้ จะได้ไม่ต้องปวดหัวมาก คิดน้อยๆสักแบบสองสามเนื้อเรื่อง เออ อะไรอย่างนี้ แล้วก็นี่ได้บอกไปด้วยนะว่า เนื้อเรื่องอ่ะไม่ต้องเป็นอันที่มีแชมป์ทุกอันก็ได้ ไม่ต้องเกี่ยวกับแชมป์ทุกอันก็ได้ สมมุติว่าเธออยากจะบิวคนนี้มาเป็นแชมป์คนถัดไปก็ต้องมีเนื้อเรื่องรองรับใช่ไหมอ่ะเธอก็ทำไปเลยเดี๋ยวฉันเคาะสรุปมันให้อะไรกูรู้ไหมมันให้จูเลียที่เป็นแชมป์ US ไปตีกับทิฟฟานี่ที่เป็นแชมป์ WWE อยู่แล้ว แล้วก็ให้เบกกี้ที่เป็นแชมป์อินเตอร์ไปตีกับสเตฟานีที่เป็นแชมป์โลกหญิงกูก็แบบฮะมึงเอาแชมป์เจอแชมป์กันหมดทุกค่ายเลยเหรอ อีกอเรียมึงบ้าปะเนี่ย แล้วมันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่าลาเคลโรดริเกสเป็นแชมป์ tag team ร่วมกับไลล่าวาคิเลีย ฮะ มั่วแล้วมั่วแล้วสูมั่วแล้วไม่ใช่แล้วกูก็เลยรู้แล้วว่าเออแกมันไม่ได้จริงๆแล้วฉันทำไงรู้ไหมฉันแบบไม่ได้ฉันไม่โอเคฉันว่าเธอทำได้ดีกว่านี้เธอลองใหม่ทีนึงฉันให้โอกาสเธออีกทีนึงกอเลียขอใหม่อย่าเอาแชมป์เจอแชมป์ที่นี่เราไม่ได้ทำกันแบบนั้น มาเลยทีนี้แชมป์ไม่เจอแชมป์ทิฟฟานี่สตาร์ตันเจอเจดคากิล ลองฟังก่อนเผื่อไอเดียดีเจดคากิลชนะคีนกดทิฟฟานี่นับ3ได้ในเลสมาเดียกูพอเลยกูปิดเลยไอสัตว์กูไม่เอาละพอมึงไปกูไล่มึงออกไม่โอเคค่ะเพราะงั้นพิสูจน์ทราบแล้วนะคะว่า AI ไม่สามารถ book มวยปล้ำได้ อย่าให้อีพวก AI book มวยปล้ำเด็ดขาดมันทำไม่ได้กูว่าที่พวกกูเคย book เล่นใน WQW อ่ะยังดีกว่าที่ AI book อีกนะเนี่ยระวังเกิดขึ้นจริงนะล่าสุดเดี๋ยวจูเลียกับโคนามาทุบเยทิปอยู่เลยมาแล้วอีกเส้นเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะฉันเพิ่งนึกออกนางจะให้จูเลีย ตีกับไอ้นี่เคียนาเจมโอเคเอ้ยโอเคแบบเข้าใจได้ถ้าเกิดว่าแบบเคยเป็นผู้จัดการไม่ได้มาตีกันเองอันนี้โอเคแล้วฉันสั่งเลยนะว่าให้เขียน promo ให้หน่อยมันเขียน promo ว่าอะไรรู้ปะกูอ่านประโยคแรกกูพอเลยมันเขียน promo ให้จูเลียว่าฉันสวย คือ promo เนี้ยควรเอาไปให้แบบอีพวกแบบดีว่าเมื่อสัก10 ปีที่เราพูดปะฉันสวยอะจูเลียไม่พูดหรอกว่ากูสวยน่ะเขามีอย่างอื่นที่ดีกว่าความสวยเยอะนึกออกว่าแกแล้วทำไมจูเลียต้องมาพูดว่า ฉันสวยฉันเก่งฉันชนะเธอได้ทำไมแล้วทำไมต้องฉันสวยขึ้นประโยคแรกคือแบบหรือไม่เธออยากได้ความบันเทิงในชีวิตอะเธอก็บอกให้ Chat GPT ลอง book มวยปล้ำให้ดูทีนี้ก็หลังจากที่ไอ้ข่าวเรื่อง WWE ร้องให้ AI สร้าง story มวยปล้ำขึ้นมาแล้วก็ได้ story ของบ๊อบบี้แลชลีย์อันนี้ที่มันห่วยมากๆออกมาเนี่ยผ่านไปสักพักก็มีข่าวใหม่ออกมาเพิ่มเติมนะคะว่าเหมือน WWE ก็พยายามจะมาแก้เกมมาแก้ตัวแหละบอกประมาณว่า คือก็ยังจะไม่ให้ AI พวกเนี้ยเข้ามาทำหน้าที่แทนคนในตอนนี้หรอกย้ำว่าในตอนนี้ขีดเส้นใต้วงเล็บและไฮไลท์ซ้ำอีกทีหนึ่งว่าในตอนนี้ภาษาอังกฤษก็เขียนเลยว่า not yet คือไม่ใช่ในตอนนี้แต่ maybe it's possible in the future I don't know ก็ตอนนี้ไม่ตอนนี้อาจจะยังนะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่หรอกก็ใช่ไงก็ในตอนนี้ AI มันยังทำงานได้ห่วยอยู่แต่ ถ้าเกิดว่าผ่านไปในอนาคตมันทำงานได้ดีขึ้นน่ะ ก็ใช่ไง ก็จะใช้ไง แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ก็ยังไม่ใช้ ก็ในอนาคตถ้ามันได้เดี๋ยวก็ใช้ เลี่ยงบาลีไง พูดอย่างเงี้ย ถูกปะล่ะ อ่ะพูดกันตรงๆ ก็ความจริงมันก็ไม่ได้เป็นคำแก้ตัวที่แบบว่าฟังแล้วสบายใจซะทีเดียวหรอก แล้วก็มาแบบชีโบชีเบออกมาพูดประมาณว่า เฮ้ย ในตอนเนี้ยสมาคม WWE ก็มีการใช้งาน AI อยู่นะ แต่ว่ามันถูกนำเอาไปใช้งานในเชิงแบบว่าตรวจเช็คข้อเท็จจริง มากกว่าการสร้างสรรค์เรื่องราว แบบที่ ข่าวมันออกไปก่อนหน้านี้แล้วคนแบบว่าไปตีโพยตีพายกันเป็นเรื่องใหญ่ยกตัวอย่างเช่น เอ้ยสมาคม WWE อาจจะต้องการจะเขียนข้อมูลอะไรสักอย่างส่งไปให้นักพากย์อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบโอเคเดี๋ยวนักมวยปล้ำสองคนนี้จะต้องมาเจอกันในแมตช์วันนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเคยเจอกันไหมแล้วเจอกันเมื่อไหร่ คือถ้าไปถามคนเนี่ย คนน่าจะใช้เวลานึกนานมากๆกว่าจะนึกออก maybe นึกแล้วผิดด้วย หรือก็ต้องไปนั่งหา ซึ่งก็ใช้เวลาหานานพอสมควร แต่ถ้าเอาไปถาม AI ปุ๊บเช็คให้หน่อย เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เจอกันมากี่ครั้ง AI สามารถตอบได้เร็วกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งโอเคอันเนี้ยจะบอกว่าถ้าเป็นงานประเภทเนี่ยใครก็ใช้ AI แก ถูกต้องมันเร็วกว่าคนทำก็เลยไม่รู้ว่า WWE จะมาพูดตรงนี้ทำไม แต่ก็พยายามแก้ต่างแหละว่าเฮ้ย ก็ไม่ได้เอาไปใช้เขียนบทซะหน่อย เอาไปใช้อย่างนี้ต่างหาก มันก็มีบางคนแหละที่มองว่าการตอบสนองของแฟนมวยปล้ำต่อการใช้งาน AI ของสมาคม WWE เนี่ย มันแบบว่าออกจะโอเวอร์เกินไปนิดนึง เพราะบางคนมันก็จะพูดประมาณว่าแบบ เฮ้ยสมาคมมวยปล้ำยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีรายได้หลักแบบหลายพันล้านดอลลาร์ มันไม่ควรจะมาใช้ AI ในการทำงานด้านครีเอทีฟไหม เงินเยอะขนาดนี้จ้างคนเก่งๆ จ้างคนดีๆ ไม่ดีกว่าหรอ ก็พูดตามตรงว่าในฐานะที่เป็นสายแบบสาย art สายครีเอทีฟสายแบบผลิตทำผลงานต่างๆอ่ะ นี่ก็ยัง prefer งานที่ออกมาจากมนุษย์อยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานวาดงานอะไรก็แล้วแต่แบบใช่ AI มันทำได้เร็วขึ้น เป๊ะขึ้น ดีขึ้น บางอย่างก็ทำแทนได้ แต่สิ่งที่มันขาดไปมันคือแบบจิตวิญญาณอะเธอนึกออกปะแบบทุกวันนี้คือเข้า Facebook ไปแล้วแบบเจอแต่วิดีโอที่แบบเป็น AI gen ขึ้นมาหรือรูปที่เป็น AI gen ขึ้นมามันแบบมันไม่มีจิตวิญญาณอะแบบมันคือไม่รู้จะพูดยังไงดีอะนึกออกใช่ไหมมันเหมือนกันไปหมดอะต่อให้ จะเป็นคุณพี่คนนั้น gen ขึ้นมา หรือเป็นคุณป้าคนนั้น gen ขึ้นมา หรือจะเป็นใคร gen ขึ้นมา แต่แม่งก็ออกมาเหมือนกันไปหมดเลยอะแล้วมันดูรู้ว่าไม่ใช่คนทำแล้วมันก็แบบมันไม่รู้อะ ในฐานะที่เราเป็นคนที่แบบว่า ทำงานในสาย art มากกว่า แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะแอบ anti AI นิดๆก็แบบรู้สึกว่าคนมันก็ยังมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า ใช่ต่อให้แบบว่าเราสามารถ train AI ด้วยข้อมูลมหาศาลได้ในเวลาแบบเพียงแป๊บเดียวให้ AI มันเรียนรู้ คือสอน AI ให้วาดรูปกับสอนคนให้วาดรูปได้เนี่ย สอน AI อะน่าจะเร็วกว่า ใช่แหละ แต่แบบ AI มันไม่มีประสบการณ์อะมึงไม่เคยล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกูแบบมึงไม่เคยแบบอีดอกเหลาดินสอแล้วหักยางลบลบแล้วกระดาษเป็นรูหรือแบบอีเหี้ยสีหมดมันไม่มีประสบการณ์อย่างนั้นอะแล้วหลายๆครั้งงานที่ดีมันก็มาจากประสบการณ์พวกนั้นไหมงานศิลปะงานที่มันมาจากมนุษย์อะมันเป็นงานที่แบบว่าดีเพราะมันมีอารมณ์มันมีประสบการณ์ร่วมอยู่ในนั้นไหมซึ่งมันมาก็มาจากอะไรอย่างเงี้ยแหละซึ่งมันมาจากสิ่งที่เราจะต้องเจอระหว่างทางในการทำอะไรก็แล้วแต่ ถูกป่ะ AI มันไม่มีอย่างนั้นนะแก แต่คือถ้าเอา AI มาใช้เป็นแบบเป็นเครื่องมือในการทำให้แบบเฮ้ยงานมันง่ายขึ้นอ่ะอันนี้ก็ไม่ติดนะอย่างที่แบบอ่ะ WWE เองก็บอกก็พูดเหมือนกันว่าเนี่ยความจริงอ่ะคนก็เวอร์เกินแบบว่าข่าวออกมาว่าใช้ AI ความจริงอ่ะฉันใช้ AI มาตั้งนานแล้วจ้าพวกเธอเพิ่งรู้ฉันใช้มานานแล้วหลายปีแล้วด้วยแบบสมมตินะเนี่ยไปถ่ายคลิปมาคลิปเนี้ยเสียงรบกวนเยอะมากก็จะให้ AI ช่วยตัดเสียงรบกวนให้ก็อีกนั่นแหละออกมาพูดทำไมในเมื่อคนทั่วไปก็ใช้กันจ้าคนไม่ได้แตกตื่นในสิ่งที่แบบว่าเอา AI ไปใช้กับงานที่แบบว่าทุ่นแรงแต่คนเขาแตกตื่นเรื่องที่เอา AI ไปใช้กับงาน Creative ที่มึงไม่ใช่ทุ่นแรงอันนี้คือมึงไม่ออกแรงเลยจ้ะมันต่างกันนะก็คืออย่างน้อยงาน Creative เนี่ยมึงก็ต้องคิดไงแต่นี่คือถ้ามึงเอาไปใช้ทำงาน Creative แทนก็คือมึงก็จะไม่คิดแล้วอย่างนั้นหรอซึ่ง โอเคถึงแม้ว่า WWE เขาก็จะมี กระบวนท่าในการออกมาเหมือนกับว่าแก้ข่าวต่างๆใดๆว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นจากกระแสข่าวที่ออกมาแล้วแฟนมวยปล้ำก็ overreact กันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอข่าวออกมาแล้วมี feedback ต่างๆออกมามันก็แอบทำให้พวกแบบว่านักเขียนในทีม Creative เนี่ยเกิดอาการร้อนๆหนาวๆเหมือนกันก็แอบกลัวว่าเฮ้ยบางทีพวกฉันอาจจะโดน AI เข้ามาแทนที่หรือเปล่าจนถึงขั้นอันนี้มีข่าวมาก็ไม่รู้จริงจริงแท้แน่นอนขนาดไหนนึกออกใช่ป่ะเพราะว่ามันโหเล่าละเอียดขนาดถึงในห้องประชุมเลยแปลว่ามันต้องมีอีในห้องประชุมเนี่ยเป็นนาตาชาแอบเอาข่าวออกมาบอกซึ่งมันออกมาบอกได้ไหมมันดูไม่ค่อย professional เท่าไหร่แต่ข่าวมันว่ามาอย่างเงี้ยที่ฉันไปอ่านมาเขาบอกว่ามันถึงขั้นที่ Triple H เนี่ยต้องลุกขึ้นมาในที่ประชุม Creative แล้วชี้แจงเองเลยว่าจะไม่มีพนักงานคนไหนถูกแทนที่ด้วย AI อย่างแน่นอนยังไงก็ตามหลายคนก็ ไม่ได้เชื่ออย่างสนิทใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะอะไร เพราะพวกเขารู้สึกว่า TKO เป็นพวกโสโครกที่สุด น่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา อย่าได้เชื่อใจเธอ เธอมาเป็นอินังตอแหล อย่าฟ้องกูเพราะกูโคมาจากหนัง Mean Girl ขอบคุณค่ะ แต่กูเชื่อว่าพนักงานใน WWE เนี่ย ในใจก็คืออยากจะเขียนด่าลง burn book ละ ก็อวยพรให้นักเขียนใน WWE อยู่รอดปลอดภัยกันทุกรายนะคะ แต่ใดๆก็ตาม ก็ช่วยปรับปรุงในเรื่องการเขียนเนื้อเรื่องด้วย เพราะว่าพวก you ก็เขียนเนื้อเรื่องได้อุบาทว์อยู่นั่นแหละ